โอเค เงื่อนไข การผิดเงื่อนไขนะครับคือการผิดเงื่อนไขข้อรับรองต่างๆนะครับทำให้ภัยนั้นสิ้นสุดลงไม่ก็ตัวภัยอื่นเมื่อกี้มันกึ่งๆพูดเป็นตัวนั้นนะครับมันก็อยู่ในข้อเดียวกัน เงื่อนไขกำหนด ทรัพย์สินนะครับ เพื่อผู้ประกันภัยนะครับเพื่อผู้ผู้ เพื่อเป็นการกำหนดทรัพย์สินที่ผู้ประกันภัยบริที่บริษัทยอมให้ถือตามกำหนดนะครับประเภททรัพย์สิน คือการกำหนดว่าทรัพย์สินตัวนี้คุ้มครองเท่าไหร่มีความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ โดยที่ระบุไว้ในบัญชีเลยครับว่าเฮ้ยแต่ละทรัพย์สินที่คุณมีอยู่เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เงื่อนไขพิเศษจำนวนนะครับเงินออกความรับผิดนะครับหรือ sub limit ก็จะไม่นำเงื่อนไขของซากทรัพย์สินนะครับ เงื่อนไขการประกันภัยทรัพย์สินตามมูลค่าแท้จริงมาใช้ในการคำนวณพิจารณาค่าสินไหมทดแทนนะครับ จำนวนเงินความรับผิดสูงสุดภัยแต่ละภัยให้ถือเป็นจำนวนเงินสูงสุด คือถ้าคุณซื้อดีดักนะครับหรือคำยอมรับค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้เอาไอ้ตัวของ อันนั้นน่ะมาคิด นะครับไม่ได้เอาเรื่องของแปดสิบ เจ็ดสิบมาคิดโอเคไหมถ้าคุณยอมจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกเราไม่คิดอยู่แล้วครับเออ แต่ถ้าคุณไม่ได้จ่ายปั๊บมันก็ต้องมาดูว่าทุนคุณต่ำกว่าหรือสูงกว่านั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาครับ มาเพิ่มเติมประกันความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะครับอ่ะเดี๋ยวเกินสิบนาทีไหมมาดูกันเนี่ย คุ้มครองความเสียหายทางกายภาพนะครับของทรัพย์สินอันเกิดจากอุบัติเหตุที่มีข้อยกเว้นนะครับเหมือนเดิมคุ้มครองถึงการลักทรัพย์ที่มีการล่องลอยงันแงะนะครับกรมธรรม์ความเสี่ยงภัยทรัพย์สินไม่คุ้มครองนะฮะเป็นข้อยกเว้นที่ดินปศุสัตว์เครื่องแก้วกระเบื้องเครื่องแผ่นดินเผาอะไรทั้งอย่างเงินตราของมีค่านะครับเงินกระดาษที่มีค่าจำไว้เลยครับไม่แล้วคุ้มครองวัตถุโบราณศิลปะวัตถุเป็นข้อยกเว้นนะครับทรัพย์ที่ อยู่ระหว่างเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือฝากนะครับไม่คุ้มครอง ต่อมาครับ อาคารที่สูงที่มีการติดตั้งกระจกส่วนหนึ่งของผนังหากเกิดความเสียหายจากอัคคีภัย คืออัคคีภัยอะไฟไม่รับคุ้มครองอะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่อัคคีภัยหรือฟ้าผ่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วกระจกเสียหายเราถือว่ากระจกไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับเพราะเป็นข้อยกเว้น นะ ใช้ของข้อยกเว้นครับความผิดพลาดหรือความบกพร่องการออกแบบนะครับมันมาจากฝีมือแรงงานพวกนี้ไม่ได้คุ้มครองนะครับการกระทำที่จงใจนะครับประมาทเลินเล่อแต่อย่าลืมฮะเวลาเขาใช้คำประมาทเลินเล่อเขาจะคำว่าอย่างร้ายแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ร้ายแรงก็ยังอยู่ในเงื่อนไขความคุ้มครองอยู่นะครับสงครามจลาจลการปฏิวัติถือเป็นข้อยกเว้นนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ อ่ะมาดูนะครับผู้ประกันภัยต้องส่งหนังสือเรียกร้องค่าสินไหมไปสามสิบวันนะครับถ้าสามสิบวันแล้วยังไม่ส่งเนี่ยเขาจะขอสินไหมจากคุณนะฮะอย่าลืม ต่อมาครับ โอเค กรมธรรม์ประกันความเสี่ยงภัยทรัพย์สินเมื่อมีการเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนของเครื่องจักรนะครับหรือตัวอาคารมักมีปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมแซมในการจัดซ่อมนะครับประกอบกับราคาต้นทุนที่เรียกร้องดังนั้นควรมีเอกสารแนบควรติดเอกสารแนบท้ายนะครับการกำหนดจำนวนประกันภัยตามมูลค่าของทรัพย์สินคือเขาจะมีบอกครับว่าแต่ละตัวมันเท่าไหร่ครับเพื่อกำหนดยอมรับกันตั้งแต่แรกเลย นะครับ โอเคนะครับ อ่ะต่อนะฮะไปไหนแล้ว โอ เคนะครับการระงับไปของสัญญาความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะครับก็หนึ่งนะครับเลยว่าไม่มีผู้อยู่อาศัยนะครับเป็นเวลาหกสิบวันติดต่อกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของสถานที่นะครับทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าและไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ยึดถือข้อยกเว้นโยกย้ายทรัพย์สินไปยังสถานที่อื่นนอกเหนือจากสถานที่ระบุนะครับโดยนับเป็นพื้นที่เดียวกันเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวกันคือเป็นที่พื้นที่เดียวกันในกรมธรรม์นะครับไม่ใช่พื้นที่เดียวกันของคุณแล้วคุณบอกว่าย้ายไปในพื้นที่เดียวกันไม่ใช่นะครับคำว่าพื้นที่เดียวกันหมายถึงพื้นที่เดียวกันในส่วนของกรมธรรม์คืออาจจะอยู่บ้านเลขที่เดียวกันหรือคุณทำสองบ้านเลขที่กันก็ต้องบอกนะครับทรัพย์สินที่เอาประกันภัยเปลี่ยนมือจากผู้ประกันภัยอื่นนะครับโดยวิธีอื่นนอกเหนือจากพินัยกรรมหรือบทบัญญัติตามกฎหมายนะครับคือไม่ไม่ได้เป็นมรดกแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะครับคุณเปลี่ยนกันเองแบบนี้ก็ถือว่า เปลี่ยนนะครับผู้ประกันก็จบกันนะครับสัญญาระงับทันทีนะโดยประมาณนี้นะครับ มาดูประกันกระแสรายวันนะครับเออผมเริ่มรู้แล้วว่า มันน่าจะไม่ขึ้นนะครับโอเคต่อครับ การประกันภัยกระแสรายวันนะครับก็ทำเฉพาะสต็อกสินค้าที่มีมูลค่าเคลื่อนไหว นะเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ เนี่ย จำไว้ฮะเขาจะบอกว่าเฮ้ยกระแสรายวันคุณจะไม่เข้าใจครับเวลาเราดูภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนว่าสต็อกเลยก็แสดงว่าเป็นผู้ของสต็อกสินค้านะครับ โดยที่สต็อกสินค้าเนี่ยต้องมีไม่น้อยกว่าห้าล้านบาทนะครับถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้ นะ โอเคนะครับอ่ามันเตือนแบตเตอรี่ผมเหลือน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นขออนุญาตหยิบแบตเตอรี่มาชาร์จสักหน่อยนึงนะครับ จะได้ไหมเนี่ย ก็ต้องไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะครับแล้วก็ เก็บมาล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับคือถ้าสมมติว่าทุนคุณคำนวณมาแล้วล้านหนึ่งก็ ก็เก็บมาทุนที่ เจ็ดแสนห้า ประมาณนี้นะครับ นี่คือเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากทุนที่แท้จริงที่ที่เราคำนวณได้นะครับ โอเคนะครับอ่ะ อืม เนี่ยขั้นต่ำกว่านั้นนะครับต่อมา เก็บมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของทุนที่เราคาดคะเนนะครับ นะครับติ้ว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  เอ้ยเยี่ยมจริงๆเอาขับค้างแล้วนะแป๊บนึง โอเคนะครับเมื่อกรมธรรม์ที่สุดลงก็จะดูว่าจริงๆแล้วมันสูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับเบี้ยที่เราคาดการไว้นะครับถ้ามันสูงกว่าก็จ่ายเบี้ยเพิ่มถ้ามันต่ำกว่าเขาก็จะคืนเบี้ยนะครับแต่จะคืนสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของทุนประกัน เอ่อเดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ขึ้นอะไรมาผมงง เห็นไหมครับ ไปต่อนะฮะ อย่างรวดเร็วนะครับ เก็บเพิ่มนะครับจ่ายคืนจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่เก็บมาล่วงหน้านะครับ คือถ้าเก็บมาล้านหนึ่งแล้วสุดท้ายคุณมันอยู่ประมาณสัก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคือแท้จริงเขาก็จ่ายคืนแค่ ห้าพัน พอเขาต้องเก็บหมื่นเขาต้องเขาจ่ายคืนไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่า คุณชีเปียต้องจ่ายคืนหก ห้าสิบเอ็ดไม่ใช่ครับเพราะเขาจ่ายคืนห้าสิบครับ โอเคนะครับ ต่อนะฮะ ต้องแจ้งข้อมูลสินค้าทุกสามสิบวันครับเพราะจะได้อัปเดตว่าที่สินค้าแล้วจริงไปครับการนำสินค้าจากขายเบี้ยก็ต้องส่งรายงานทุกๆเดือนด้วยครับ รีเลย์ครับเออรีเลย์ อ๋อ โอเคครับเออรีเลย์รีเลย์รีเลย์อ่ะนะครับ วิธีการคิดคำนวณนะครับในส่วนของทุนประกันภัยนะครับก็เริ่มต้นที่เวลาคิดเบี้ยนะครับให้ทุนมาเท่าไหร่ก็ตามประมาณแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คูณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเบี้ยนะสำหรับนะครับมีมูลค่าต่อเดือนนะครับสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ มากกว่าล้านแล้วนะครับ แล้วก็นะครับผมไม่เอามาคูณ เนี่ยจากนั้นก็คูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นเจ็ดล้านห้าแล้วนะครับ นะครับอ่ะมาคูณด้วย สองจุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นี่ต่อปีครับก็ได้ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นนะครับสต็อกสินค้าต่อปีเนี่ยนะครับถ้าสต็อกสินค้าต่อปีอันนี้คือต่อเดือนเพราะเราได้มาเราจะย้อนหลังไปแค่สามเดือนนะครับเราว่าสูงเดือนที่สามเดือนผ่านมาคือสิบล้านนะครับก็สิบล้านไม่คูณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นคือเจ็ดล้านห้า นะ เจ็ดล้านห้านะครับเราเจ็ดล้านห้าเราคูณคูณมาแล้วล้านแปดนะครับเออไม่ใช่หมื่นแปดโทษทีนะครับผมอ่าถ้าสต็อกสินสินค้าปีนี้ก็คือมันเจ็ดเจ็ดล้านสองนะครับ อ่าเจ็ดล้านสองซึ่งต่อเดือนเนี่ย ถ้าเจ็ดล้านสองเนี่ยเรามาหารในสองต่อเดือนมันตกแค่หกล้านถูกไหมแสดงว่ามันเงินนะครับไปหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเราบอกเฮ้ยหกล้านเนี่ยมันต้องหกล้านหกล้านต่อคูณศูนย์จุดสองห้าเท่ากับเฮ้ยมันแค่หมื่นห้าเองนี่ใช่ไหมครับแต่เราจ่ายไปเท่าไหร่ครับเราจ่ายไปหมื่นแปดครับก็ต้องคืนครับจริงๆต้องจ่ายหมื่นห้าใช่ไหมแต่ได้ไปเราหมื่นแปดร้อยลบลบด้วยหมื่นห้านะครับที่ต้องจ่ายจริงหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบนะครับคือเขาจะคืนหน้าของเบี้ยไปนะครับ ถ้าคุณทำการคิดไปครับเกิดขึ้นเอาง่ายหกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบวันนะครับหกสิบวัน เนาะ ทั่วไปต้องเป็นวันที่มีค่าใหญ่ก็สัญญาถือว่าเป็นสิ้นสุดการ การประกันหยุดชะงักนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวหยุดชะงักมาต่อกันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนก็สี่สิบนาทีละนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับเมื่อวานนี้ก็มีติดภารกิจนะครับเออ จริงก็คือเราก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับเออวันนี้ก็เลยมาไลฟ์อ่ามามา สอนทุกคนครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อติดตัวนี้แหละการประกันภัยหยุดชะงักนะครับอย่าลืมนะว่าเวลาเราดูสต็อกสินค้าคือประกันกระแสรายวันนะครับทำไมต้องมีกระแสรายวันเพราะมันมีการเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเราเลยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ากระแสรายวันนะครับโอเคขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมประมาณสองทุ่มนะครับก็จะส่งในกลุ่มนะครับใครอยาก ติวแบบนี้นะครับก็ add ไลน์มานะครับไลน์จะส่งให้อยู่ที่อ่า description นะครับถ้าดูในดูในคลิปก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับพอดึงเข้ากลุ่มแล้วก็จะส่งลิงก์ให้ในกลุ่มตอนนั้นนะครับไม่อยากส่งบ่อย ขอบคุณทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ อืม บายบาย